อเมริกา ในความ คิดในการจินตนาการของหลายๆคน อาจจะ คิดว่า เป็นประเทศที่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิดปูนปั้นเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้ หลายๆคนอาจจะมีการจินตนาการเกี่ยวกับอเมริกาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อเมริกา ในความ คิดในการจินตนาการของหลายๆคน อาจจะ คิดว่า เป็นประเทศที่ โอ้โห ร่ำรวยคน อเมริกันรวยจริงหรือเปล่าตามมาฟังค่ะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ชาวอเมริกันเขาก็ไม่ได้ร่ำรวย ทุกคนนะคะเพื่อนๆเขาก็มีระดับ ร่ำรวยมีระดับกลางมีระดับรากหญ้าเหมือนบ้านเรานั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่า เขา ก็ขยันทำมาหากินนี่แหละค่ะตรงนี้แหละเป็นเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ เขาสามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้อยู่จนแก่แต่หารู้ไหมว่ามีบางส่วนที่เป็นขอทานก็มีนะคะเพื่อนๆ ขอทานที่อเมริกาก็เยอะใช่ย่อยเหมือนกันค่ะ และ ที่คนไทยหลายๆคน คิดว่าชาวอเมริกันรวย อันที่จริงแล้ว คนไทยเรา จะเห็นว่าเมียฝรั่งที่ กลับไปเที่ยวที่เมืองไทยเขาใช้เงินกันนั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่เขาอยู่ที่อเมริกาเขาก็ทำงานหัวหกก้นขวิดเช่นเดียวกันกับเพื่อนๆค่ะนอกจากว่าใครที่เขาได้สามีรวยๆเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจใหญ่โตหรูหราอันนั้นแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอย่างเราแต่งงานกับฝรั่งอเมริกันธรรมดาธรรมดาที่ มี รายได้ประจำ เวลาที่เขากลับเมืองไทย มันก็เป็นเพียง ค่าเงินมันต่างกันเท่านั้นเองนะคะจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ หนึ่งเหรียญของสหรัฐอเมริกามันก็เทียบเท่ากับสามสิบกว่าบาทของไทยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความคิดหลายๆคน จึงเข้าใจว่า เมียฝรั่งรวย คลิปนี้สั้นๆค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้แนวนี้สไตล์นี้ของป้านิดฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังก็ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะป้านิดจะทำแนวคลิปสั้นๆ ไม่เกิน ห้า นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือฟังง่ายเข้าใจไว นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย